ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เปิดโฉมเก้าแข้งติดทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่และก็ชุด U สาม ปีลุยเวทีเอเชียในครั้งนี้ โดยงานนี้นะผมบอกได้เลยว่านำทัพมาโดยกฤษดากาแมนทรงชัยทองฉ่ำ ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์บุคคอรีเหลมดี พิทักษ์พิมแป้ ชินพงษ์โชติวรวุฒิสุคุณาชานรงค์พรหมศรีแก้วและก็สิทธิโชคภาโส โดยเก้าตัวแทนนักเตะผลผลิตจากทางบรัวชลบุรี เอฟ ซี Academy ของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี มีชื่อติดโผ ห้าสิบ นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่และก็ชุด U สาม ปีขึ้นทะเบียนเตรียมจะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพไชน่า สองพันยี่สิบสาม Qualifier รุ่น final round ที่ประเทศอุซเบกิสถานโดยระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายนและก็ฟุตบอล เอ เอฟ ซี U สาม ปี เอเชียนคัพอุซเบกิสถาน สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายนโดยทางกฤษดากาแมนและก็ทรงชัยทองฉ่ำนั้นมีชื่อเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ นักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งจะมีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบเจ็ด คนรายรายงานตัวเพื่อจะเก็บตัวฝึกซ้อมวันที่ สิบหก พฤษภาคมจากนั้นจะอุ่นเครื่องกับทางทีมชาติบาห์เรน สอง นัดและทีมชาติเติร์กเมนิสถาน หนึ่ง นัดก่อนจะเดินทางไปทำการแข่งขันที่ประเทศอุซเบกิสถานวันที่ หนึ่ง มิถุนายนส่วนรายชื่อ ห้าสิบ นักเตะทีมชาติไทยชุด U สาม ปีนั้นมีชื่อของกฤษดากาแมนทรงชัยทองฉ่ำฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์บุคคอรีเหลมดีพิทักษ์พิมแป้ชิสนุพงษ์โชติวรวุฒิสุคุณาชนรงค์พรหมศรีแก้วและก็สิทธิโชคภาโสติดโผอยู่ด้วยในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้จะมีการประกาศรายชื่อรายงานตัวเพื่อจะเก็บตัวฝึกซ้อมวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมและจะเดินทางไปทำการแข่งขันที่ประเทศอุซเบกิสถานวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมกันต่อไปในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ทางแฟนๆเห็นรายชื่อทั้งเก้าคนนี้ก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ชัยพิพัฒน์ชี้ทีมชาติไทยมั่นใจหลังถล่มสิงคโปร์หวังระเบิดฟอร์มเหมือนหนึ่งในแข้งไอดอลของตน โดยชัยพิพัฒน์สุบรรณเภสัชมิดฟิลด์ทีมชาติไทยชุดซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด เผยนักเตะทุกคนเรียกความมั่นใจกลับคืนมาหลังถล่มทีมชาติสิงคโปร์หวังระเบิดฟอร์มเหมือนพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล โดยงานที่สนามศูนย์ฝึกนำดินฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดลุยซีเกมลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด นัดที่ สาม นะฮะที่จะพบกับทางทีมชาติกัมพูชาต้องย้อนกลับไปยัง สอง เกมแรกช้างศึกทีมชาติไทยในเกมแรกนั้นแพ้มาเลเซียมา หนึ่งต่อสอง ก่อนจะชนะสิงคโปร์ไป ห้าต่อศูนย์ และก็รั้งอันดับ สาม ของกลุ่มณตอนนี้โดยเมื่อวันที่ผ่านมานักเตะทุกคนได้พักเต็มที่ก่อนที่จะกลับมาฝึกซ้อมเต็มสูบในวันนี้ โดยก่อนการฝึกซ้อมนั้นชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชนะฮะกองกลางทีมชาติไทยได้กล่าวมาว่าตอนนี้ทุกคนมีความมั่นใจกันหมดแล้วหลังจากที่ชนะสิงคโปร์มา ห้าต่อศูนย์ ในเกมแรกเราก็แพ้มาแต่เราก็ไม่คิดจะหยุดสู้พอกลับมาชนะทุกคนก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นอยากจะได้แชมป์อยากได้เหรียญทองผมก็พร้อมกับเกมต่อไปที่จะพบกับทางกัมพูชาเช่นเดียวกันโดยทุกคนตอนนี้ก็พร้อมคนที่เจ็บก็ไปหาหมอดูแลร่างกายกันต่อไปทุกคนก็ฟื้นฟูร่างกายกันเต็มร้อยก็โอเคครับสองปีก่อนนั้นผมเนี่ยได้คุยกับทางพี่เต้พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลมาแล้ว ผมก็ได้ติดตามดูพี่เขาเล่นและก็มีสไตล์เดียวกันและพยายามติดตามและก็ลอกเลียนแบบในซีเกมก็ต้องขอบคุณพี่เต้ที่ชื่นชมผมด้วยเขาเป็นไอดอลผมเลยนะโดยเกมกับทางกัมพูชามันเป็นเกมที่ไม่ง่ายเราก็ต้องตั้งใจรักษาความมั่นใจเพื่อให้ทีมได้รับชัยชนะเราต้องมองเกมต่อเกมและค่อยคิดถึงเกมต่อไปเกมนี้เราต้องเก็บสามแต้มให้จงได้สำหรับทางมาโน่นั้นโค้ชมีแนวทางฟุตบอลคล้ายกับที่โปรตุเกสผมมาเล่นในทีมนี้ก็ง่ายขึ้นนะฮะและโค้ชก็ได้อธิบายสิ่งที่ต้องการจากผมผมก็พยายามปรับตัวและช่วยเหลือทีมให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้สำหรับทางทีมชาติไทยจะพบกับทางกัมพูชาที่เทียนตรงสเตเดียมวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ในครั้งนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนโบกเวียดนามหลังเห็นทีมชั้นนำเจลีกเปิดตัว เอ็ม เอฟ ไทยสุภโชคสารชาติโดยกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าเขาจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนครับกันเมื่อไหร่ไทยจะแซงเวียดนามใน FIFA World Ranking คงไม่ได้หรอกนะหลังจากเล่นบอลมาหลายสิบปีบอลไทยยังไม่ไปไหนเลย คอมเมนต์ต่อมานี่เป็นเรื่องจริงอย่าพูดมากจนเกินไปไม่เหมือนกับผู้เล่นบางคนนะ คอมเมนต์ต่อมายินดีต้อนรับสู่ญี่ปุ่นจากแฟนบอลญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาโชคดีสุภโชคมีผู้เล่นมากกว่าหนึ่งคนบางทีสี่คนจะได้ไปลีกญี่ปุ่นรอเลยไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาขณะที่นักเตะไทยหลายคนก็ย้ายไปที่ญี่ปุ่นและก็พัฒนาตนเองในศึกไทยลีกเหงียนกงไห่ยังคงเจรจากับทางบราก้าและก็มาดริดอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมาไทยร้องไห้เพราะว่าได้ยินเหงียนกวงไห่ไปยุโรปพวกเขาต้องการจะไปญี่ปุ่นแต่กวางไห่ไม่ชอบเลยไปญี่ปุ่นต่อและก็ไม่สนใจผู้เล่นของเราจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาสำหรับแฟนๆสโมสรกำลังมองหาผู้เล่นจากอาเซียนถือว่าผู้เล่นจะสามารถเล่นได้ใช่มันเป็นการตลาดถ้าผู้เล่นเล่นไม่ได้ก็เสียเวลาทุกฝ่ายนี่คือธุรกิจไม่ใช่การศึกษาหรืองานสังคมสงเคราะห์ คอมเมนต์ต่อมากวงไห่ไปแมนซิตี้เลยไหม คอมเมนต์ต่อมาเฮ้ยเวียดนามสรุปการซื้อขายเหงียนกวงไห่อยู่ทีมไหนกันแน่ คอมเมนต์ต่อมาสุภโชคแอสซิสต์ชนาธิปยิงประตู คอมเมนต์ต่อมาซุปเปอร์สตาร์เหงียนกวงไห่ไปสโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนา คอมเมนต์ต่อมาซุปตาเบอร์หนึ่งเหงียนกวงไห่ตอนนี้ยังไม่มีทีมไหน คอมเมนต์ต่อมาอาจารย์พรสวรรค์ไทยสู่เจลีกอีกครั้งโชคดีนะ คอมเมนต์ต่อมาขอโชคดีสุภโชคไทยแลนด์รักจากทางอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะมันจะพัฒนาผู้เล่นโดยตรงและยังส่งผลดีต่อทีมชาติไทยกันอีกด้วยยังมีคนที่มีโอกาสจะได้เล่นในเจลีกในปีนี้อีกมากรวมถึงวีรเทพวรชิตและก็ปฐมพลที่ตกเป็นข่าวกับทางเซเลโซโซกาซึ่งเป็นทีมพันธมิตรกับทางทีมบีจีปทุมเป็นข่าวที่น่ายินดีสุภโชคเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถสูงความคาดหวังเขาจะเล่นได้ดีเหมือนชนาธิปเหมือนตอนที่เล่นกับทางทีมซัปโปโรในยุคแรกนะ คอมเมนต์ต่อมาบังเอิญว่าเพิ่งจะซื้อเสื้อคอนเซเลซัปโปโรนัดเมื่อเช้านี้จากแฟนบอลญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาซุปตาเวียดนามตอนนี้ได้ทีมหรือยัง คอมเมนต์ต่อมาตามรอยรุ่นพี่อย่างชนาธิปให้ประสบความสำเร็จโชคดีนะสุภโชคไทยจากญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาน่าชื่นชมเป็นอย่างมากจริงๆนะศักยภาพนักเตะไทย คอมเมนต์ต่อมาไปไปสุภโชคสนุกกับการเล่นฟุตบอลในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมากวงไห่จะไปทางไหนยังไม่มีทางเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาผู้เล่นที่ดีจะพัฒนาขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเจ้าของแมนซิตี้ปวดหัวกับการเซ็นสัญญากับใครระหว่างกวงไห่หรือฮาแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจะมีผู้เล่นไทยสามหรือสี่คนย้ายไปเล่นในเจลีกในฤดูกาลหน้า และคอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่าความภาคภูมิใจของประเทศไทยเลยนะ นี่นะผมเป็นว่างานนี้ก็มีทั้งคอมเมนต์ที่มีทั้งด้านลบและก็ด้านบวกนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับก่อนดวลทีมชาติไทยศรีลังกาประกาศแต่งตั้งอดีตแข้งแมนซิตี้คุมทัพ โดยทีมชาติศรีลังกาที่จับฉลากอยู่กลุ่ม สี่ ในฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกรอบ สาม ร่วมกับทางอุซเบกิสถาน ไทย และก็มัลดีฟ ปัจจุบันรั้งอันดับที่ สองร้อยห้า ของโลก ตามแรงกิ้งฟีฟ่าจากการประกาศสุด ซึ่งทางสมาพันธ์ฟุตบอลศรีลังกาทำการประกาศแต่งตั้งกุนซือชาวอังกฤษอย่างทางแอนดี้ เมอริสัน อดีตนักเตะกองหลังเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามาคุมทีม เพื่อจะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่จะทำการแข่งขันกันระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายน ที่เมืองมานันกันประเทศอุซเบกิสถาน ทางด้านของแอนดี้ เมอริสันกุนซือใหม่ของทีมชาติศรีลังกาวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ได้บอกว่า ผมรอคอยโอกาสอันน่าเหลือเชื่อนี้ในการจัดการทีมชาติศรีลังกา โดยผมกับทางสตีเฟนคีนผู้ช่วยโค้ชจะเดินทางไปที่ประเทศศรีลังกา วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม เพื่อเริ่มต้นการทำงานให้กับทางทีมชาติศรีลังกาทันทีสำหรับโปรแกรมการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกรอบ สาม ทีมชาติศรีลังกาประกอบไปด้วย วันที่ แปด มิถุนายน พบอุซเบกิสถาน สิบเอ็ด มิถุนายน พบกับทางทีมชาติไทย และ สิบสี่ มิถุนายน พบกับทางมัลดีฟส์ เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันศรีลังกาเอาจริงนะเนี่ย เพราะฉะนั้นไทยแลนด์อย่าได้ประมาทพวกเขาเป็นอันขาดนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ